มือ One Day วันเดียว วันนั้น วันของเรา 10 ในโรงภาพยนตร์
เตอร์ที่ชัดเจนมากครับ
สวัสดีนะฮะสวัสดีกันนะ
ของ AF8 ร้องนะครับ ทุกคนเลยนะไม่รู้จะยังไงก็แล้วแต่เสียงร้องดีมากเราจะให้โชว์นิดนึง
มี backing track มาไหม
พลังเสียงหน่อย แล้วตอนนี้น้องแต่เขายังไม่มีเพลงใช่ไหมโชว์พลังเสียงนิดนึงเลือกสักหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงขายเราเลยโชว์พลังเสียง
ต้องจ่ออย่างนี้ป่ะครับ
จ่อเลยใกล้ๆแล้วแต่เราเลยจะจ่อจะยกจะอะไรได้หมด
และเมื่อ จากต้องพรากกันไป ต้องทรมานต้องห่างกันไกลจากวันนี้จนสิ้นใจ จะให้ฉันทำใจยังไง จะให้ฉันทนได้ยังไง ขาด ไม่ ลา หากวันนี้ยังพอมีหวัง ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ เพื่อเธอคนเดียว
โอ้โห ต้องยอมรับปีนี้แบบนี่
จริง
ร้องลูกทุ่ง ชอบเนี่ย หรือเปล่า
ไม่ค่อยได้ร้องครับส่วนมากจะทำงาน
แล้วปกติเล่นขับรถแว้นอยู่ไหมลูกแว้นแถวขอนแก่นต้องหยุดนะลูกนะรู้ไหมลูกไม่ได้นะลูกนะต้องหยุด
เหมือนณเดชน์นะณเดชน์เนี่ยซิ่งมอไซค์นะ
ไม่ใช่ณเดชน์เป็นลูกน้องไอวีอะชอบยิงนกตกปลาด้วยกัน
อ๋อจริง
แต่หนูต้องหยุด ยังขับอยู่ไหม
อ๋อไม่
เรื่องมอเตอร์ไซค์
นิดหนึ่งลูกว่าจากประสบการณ์ในบ้านหนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูคิดไม่ว่าจากคนเป็นพันๆหลายพันคนมาเป็นหนูอยู่ในบ้านตั้ง6 อาทิตย์เนี่ยแล้วเข้ามาถึงรอบ12 คนด้วย
โอ้ย จากเด็กบ้านนอกคนนึงครับพี่ก็ไม่คิดว่าแบบ จะมีคนเชียร์จะมีคนรักมากขนาดนี้ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
นะฮะ คือเส้นทางก่อนที่เราจะมาถึงตรงนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับเราคิดไหมว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้จะมาแบบมีคนรู้จักนี่ลงข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อะไรแบบนี้เนี่ยคิดไหม
ไม่เคยคิดเลยครับ
ครับ
แต่ก่อน
5นี่นะทุกคนคงจะคิดนะว่ามันเป็นโอกาสอะแกเข้าใจป่ะมันมีเวทีลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
AF The Star อะไรก็แล้วแต่คิดว่าคงเป็นโอกาสสำคัญของเราที่แบบเฮ้ยเอาสักครั้งหนึ่งวะลองทำไปก่อน
ไม่จะถามหน่อยๆก็ได้นะหนูหน้าตาไม่ได้หล่อทำไมหนูถึงกล้ามาสมัครลูกหนูบางคนบอกอ่ะเวทีนี้มันสำหรับหน้าตาคนสำหรับหน้าคนหล่อคนสวย
ใช่เลยครับตอนแรกไม่กล้ามาเลยแล้วแบบ
ไม่เป็นไรเรามีเงินศัลยกรรมนะ
หล่อ ด้วย ใช่
ฝึกการเรียนร้องเพลงอะไรมาจากไหนลูก
YouTube
YouTube ดู YouTube
คือหนูเนี่ยศึกษาจาก YouTube ในการเรียนร้องเพลง
ครับ
ศึกษายังไง
ก็เปิด YouTube ก็พิมพ์เรียนร้องเพลงกับครูนั่นครูนี่ก็ทำตามเขามีปะอะไรอย่างเงี้ยก็
เขามีสอน
อ๋อคือใน YouTube ก็จะมีสอนร้องเพลง
ใช่
อ่ะหายใจเฮ้อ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 อะไรอย่างงี้
เฮ้อเฮ้อเฮ้ออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจากลูกชายเคยคิดบ้างไหมว่า เรามา วันนี้ เรา จะสู้คนอื่นได้
ความที่คิดว่าความจนนี่แหละครับมันทำให้ไทยแบบมาถึงตรงเนี้ย
เพราะอะไรลูกความจนทำไมถึงทำให้หนูมาถึงนี้
อยากเห็นครอบครัวสบายพี่คือไทยเห็นครอบครัวแบบ ลำบากอะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะคือแม่ก็ต้องทำงานทำหารับจ้างอะไรเงี้ย
อืม
คือโอ้ไม่ไหวแล้วอยากให้พ่อแม่สบายก็เลยเอาวะลองดู หลายที่ ที่นี่
หกเหลือตอนนี้เหลือในบ้านกี่คน
9
นี่ออกมาแล้ว3 ป่ะออกมาแล้ว3ใช่ไหมฮะ
9 คน
เอาละ
อืม
คือทุกวันจันทร์เนี่ยนะฮะเราจะมีการสัมภาษณ์เนี่ยนะครับเราสองคนก็มีการวิเคราะห์กันบอกว่าเนี่ยตอนนี้ผู้หญิงเหลือกี่คนนะผู้หญิงทั้งหมดกี่คนนะ
อืม
4
ผู้หญิง4คนใช่ไหมออกมาแล้ว2เราก็วิเคราะห์กันบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องผู้หญิงต้องออกหมดแน่เลย4คนในเรียงเลยคราวนี้เนี่ยผิดคาดกลายเป็นว่าเป็นผู้ชายคนที่3เนี่ยออกเรารู้สึกยังไงทำไมถึงแบบคะแนนโหวตน้อยที่สุดฮะ
อืม อืม อืม
ก็ ไม่รู้สึกครับไทย แต่ว่าที่ให้ออกมาไทยทำเต็มที่แล้ว
อืม
คือไทยคิดตลอดว่าเวทีเนี้ยทุกทุกครั้งที่ขึ้นคอนเสิร์ตจะเป็นเวทีสุดท้าย
อืมอืมอืม
แล้ว
คิดงี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรออกแน่เลยว่ะเป็นเราแน่เลยว่ะเป็นเราทำไมคิดอย่างนั้นน่ะ
ออกแน่ คือเวทีเนี้ยต้องทำเต็มที่ต้องทำให้มันสุดอะต้องทำให้แบบ
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนออกไม่อยากออกอยากอยู่ไปนานๆ
อยาก ให้คนดูแบบมีความสุขอะครับพี่คืออยากให้มันสุดสุดเราด้วยถ้าเกิดเราทำไม่สุดอะโอ้ย
อืมอืม
คอนเสิร์ตนี้เสียดายอะอะไรอย่างเงี้ยอยากมีความรู้สึกเนี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม
วันนั้นหนูมาเปิดตัวที่รายการพี่ ยี่เต็มเวทีบอกติดเลยเขาบอกคุณเนี่ยเป็นตัวเก่งเพราะมีน้ำเสียงที่ดีที่สุด
ใช่
ผิดโผไหมที่ตัวเองเป็นคนที่แบบอยู่ดีเป็นคนที่ต้องออกเดินออกมา คนที่สาม ของบ้าน ในใจคิดยังไงน้อยใจหรืออะไรยังไง
โอ้ไม่เลยครับแค่ไทยได้แบบได้เข้ามาในบ้านได้มาใช้ชีวิต วันนี้ก็ดี ที่6อ่ะ
เพลง ครับต้องร้องคู่กับคุณหลินเป็นยังไงบ้างฮะ
คือ
เขิน
ใกล้ชิดกันไหมมี
ทำไม
sparkling กันไหม sparkling กันไหม
เขาไม่สบาย
มี
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
ก็ ตอนที่ได้โจทย์เพลงมาก็บอกหลินว่าหลิน เนี่ย วีคเราได้โจทย์เพลงคู่นะเอา
อืม
แฟนกันไหม
พูดงี้เหรอ
พูดอย่างนี้
แล้วหลิงเข้าไป
เห็นว่า
หลิงเข้าเอาด้วยไหม
จะดีเหรอพี่อะไรอย่างเงี้ย ลองดู
อืม
แล้วก็มีซ้อมเพลงซ้อมกัน มันก็รู้สึกเขินๆนะพี่
เออ เออ
พอมันต้องจ้องตา มันต้องซ้อม มันต้องมองตาเพลงนี้มันจะเป็น ตาเขาจ้อง
ตื่นหรือยัง
คิดว่าทำอะไรต่อมาจากบ้านแล้วเนี่ยมีโปรแกรมยังไงบ้างจะไปร้องเพลงอะไรรวมอัลบั้มเข้าวงการเล่นละครหรือยังไงฮะ
หรือยังไง วางแผนชีวิตว่ายังไงเรียนจบยัง
ยังครับตอนนี้อยู่ปี3
ปีอ๋ออีกปีเดียว
ที่
เรียนคณะอะไร
เกษมบัณฑิต
เกษมบัณฑิตเรียนคณะสถาปัตย์สาขาการออกแบบนิเทศศิลป์
สาขา
โอ้ตายนางเรียนดีดีนะ
อยู่ตรงไหนนะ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 เกษมบัณฑิตที่สาขาไหนตรงไหนพัฒนาการปะ
พัฒนาการ
โอเค
อ๋อ
ใกล้บ้านเราใกล้บ้านเรา
บัณฑิต นะฮะ
ไม่ทำแล้วเลิกแล้ว
ไม่ เลิกแว้นหน่อยไม่หลายคนตายนะเขาเอาลวดไปดึงไว้คอขาดคอขาด
เลิกซิ่งแล้วเลิกซิ่งแล้ว
แป๊บ ไม่ได้ไม่ได้ เบรกก่อนไหมเดี๋ยวกลับมาคุยต่อเขาวางแผนอะไรกับชีวิตไว้ไหมอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวมีนี่แป๊บนึง
เอาจบเพลงลูกทุ่งหน่อยอ่ะ
มีนี่แป๊บนึงอะไรนะอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะอยากจะให้โชว์เพลงลูกทุ่งนะฮะที่เราถนัด
ได้ครับ
ใกล้ๆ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 นี้โอเค
เอาเลยนะครับพี่
เอาเลยครับจัดไป
โลกมีความหมา ย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ
โอ้โห
นี่ต้องออกเทปนะ
โอ้
ความฝันอยากจะออกเทปต้องออกแล้วล่ะจริงๆเสียงดีขนาดเนี้ย
เสียงดีมากนะฮะ
ถามจริงว่าตอนเวลาฝึกจาก YouTube อ่ะมันเริ่มจากอะไรอยู่ดีไปฝึกจาก YouTube ใช้เวลาฝึกนานไหม
อืม ถ้าจะพูดว่ามันเต็มที่เต็มร้อยมันก็ไม่เต็มอะครับพี่แต่มันก็ได้บ้างการแบบวอร์มเสียงการออกเสียงการเสียงสั้นเสียงยาวต้องเก็บคำต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ก็ เรียนใน YouTube อะพี่มันคือมันไม่เรียนกับครูตัวต่อตัวคือแบบ
ก็คือเรียนตามที่เขาสอนใน
ใช่
YouTube นั่นเอง
ใช่คืออย่างถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราปรึกษาไม่ได้
อืม
คืออย่างถ้าเกิดเรียนกับครูตัวต่อตัว ตรงนี้นะ มันก็
บนเวที ใดเรื่อง คะแนนสู้คนอื่นเขาไม่ได้ คิดว่าตัวเองพลาดอะไร
พลาดอะไรเหรอครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่า จะพลาดแต่ไทยทำเต็มที่อะครับ
เต็มที่ละ
ครับ
นะฮะ
นะเดี๋ยวกลับมาฝากกันนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเฉลยก่อน
E. Love the nightlife. ร่วมทริปโดย
ใน FM เนี่ยนะฮะแล้วก็ facebook.com นะครับslash นะครับ EFM station เนี่ยนะฮะว่าเป็นเมืองอะไรนะครับเฉลยครับนั่นก็คือ ซานฟรานซิสโกนะครับแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับก็จะพาคุณอยากไปมากเลยอ่ะซานฟรานเนี่ยจะพาคุณไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเมืองซานฟรานนะฮะแล้วก็แลนด์มาร์คสำคัญนะครับช้อปปิ้งสนุกสนานพลาดไม่ได้คุณผู้ชมเคยไปซานฟรานหรือยัง
เคยสิ
เฮ้ยคุณอยู่เมืองนอกเอ้ยคุณอยู่ซานฟรานปะ
อยู่แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งใช่ไหมใครที่คุณไปเรียนที่ไหนนิวยอร์กปะ
ไปนิวยอร์กไปหมดอะ
ใช่ไหมใครที่ทายถูกในรอบแรกนะครับเดี๋ยวทางโทรศัพท์เนี่ยนะฮะจะมีทีมงานติดต่อกลับไปนะฮะส่วนคุณผู้ฟังอื่นๆก็สามารถที่จะร่วมเล่นเกมแล้วก็มีสิทธิ์ที่เข้าสัมภาษณ์ได้ตลอดเดือนสิงหาคมนะฮะแล้วก็กันยายนนี้เนี่ยนะครับจันทร์ถึงศุกร์02ครับ6658373ติดตามได้ทุกช่วงดีเจนะครับ
ครับ
E. Love the nightlife. ร่วมทริปโดย สนับสนุนโดย